สวัสดีค่ะ พี่มิ้นวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ คำถามเกี่ยวกับการบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ ว่าถ้าเกิดเราบูชาพ่อปู่ศรีสุโธอยู่ ญาณบารมีของพ่อปู่ศรีสุโธนั้นจะลงในอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วเพชรพิพัฒน์มรกตซึ่งเป็นอัญมณีสีเขียวอย่างเดียวใช่หรือไม่ เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาตรัสสอนไว้ว่าไม่แน่เสมอไป เพราะบางที ญาณบารมีของแต่ละพระองค์ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นสีเดียวกันกับพระวรกาย อย่างเช่นบารมีของพ่อปู่ศรีสุโธจะเป็นสีเหลืองก็ได้ สีขาวก็ได้ สีแดงก็ได้ ก็แล้วแต่พระองค์ท่านว่าพระองค์ท่านจะโปรดลงญาณบารมีในเรื่องนั้นๆ ในอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วสีใดสีใด ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับแรงเชื่อมแรงอธิษฐานและแรงปรารถนา แล้วก็แรงคัดเลือกการพิจารณาที่เหมาะสมกับญาณกับแต่ละชนิดของญาณบารมี เพราะคำว่าญาณบารมีนั้นก็มีแตกต่างชนิดกัน เช่นญาณบารมีทางด้านโชคลาภ เช่นญาณบารมีในด้านปกป้องคุ้มครองแบบนี้เป็นต้น มันก็แล้วแต่ท่านว่าท่านจะลงในสีสีอะไร และจริงๆอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วเองนั้น แม้ว่าแต่ละสีเทวดา จะเลือก ต่างสีกันก็ต่าง ต่างพลังบารมีกันก็จริง แต่จริงๆแล้วเวลาที่องค์เทวดามาลงมาสถิตปกป้องอารักษ์คุ้มครองพลังในอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว จริงๆท่านก็ครอบคลุมไว้ให้ในทุกๆด้านนั่นแหละ อย่างเช่นบูชาสีแดงจะเกี่ยวกับเรื่องความ จิตแข็ง เกี่ยวกับเรื่องดวงแข็ง เกี่ยวกับเรื่องดวงชะตา ให้ให้มีพลังนั้นก็จริง แต่ถ้าเกิดบางทีบูชาไปแล้ว เทวดาท่านก็ช่วยเหลือเราเรื่องโชคลาภ เรื่องปกป้องคุ้มครองในด้านอื่นๆ เช่นเดียวกัน แบบนี้เป็นต้น ก็จึงขอฝาก ฝากไว้เป็นข้อพิจารณาในการเลือกบูชาอัญมณีอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอถ้าเกิดใครสนใจที่จะบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ก็สามารถบูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ การบูชาครั้งนี้ถือว่าเป็นการร่วมบุญกับเสด็จพ่อองค์เพชรโดยตรง เพราะว่าถือว่าค่าครูนั้นจะกลายเป็นทรัพย์ของเสด็จพ่อองค์เพชรและเหล่าคณะสัมมาเทวดา ท่านจะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเอง ไม่จำกัดไว้ในการสร้างบารมีแต่การอนุโมทนาบุญของมนุษย์เท่านั้น และเวลาเทวดาได้ทำบุญนั้นบุญจะเกิดขึ้นเป็นบุญญาฤทธิ์กับเทวดาทันที เทวดาจะมีอานุภาพมากขึ้น ท่านก็จะมีเหตุปัจจัยในการกลับมาช่วยเหลือผู้บูชาค่ะ ก็จึงขอฝากไว้ด้วยนะคะ บูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทระกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ